สวัสดีค่ะ นานาเพจ in Sydney มาแล้วนะคะ วันนี้จะพาไป เที่ยวชมที่ทำงาน ไม่ได้เที่ยวชมคือพาไปดูที่ทำงานค่ะ วันนี้จะขับรถไปทำงาน ก็ไม่ไกลมากค่ะ ประมาณ สิบหก สิบเจ็ดนาที จะไปทำงาน วันนี้เช้าวันเสาร์ค่ะ แต่ก็ยังไปทำงาน ก็คือไปทำงานสองวัน วันศุกร์กับวันเสาร์ เดี๋ยวจะพาไป เที่ยว พาไปดูว่าที่ทำงานเป็นไงบ้างอะไรเงี้ย มี ข้าวเที่ยงไปด้วย ทำราบ ราบ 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 ทำราบ กินข้าวเที่ยง แล้วก็ ผัก มีผัก โอ้ยอยากกิน เดี๋ยวจะ พาไปชมนะคะว่าว่าเป็นยังไง
ตามชมกัน
และเดี๋ยวตอนขับรถจะ ปิดไว้ก่อนนะคะ เพราะว่า เอ่อที่นี่ถ้าขับรถอ่ะ มันจะ ไอ้นี่ไม่ได้ <coughs> มันจะ ถ่ายวิดีโอไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ คุยโทรศัพท์ไม่ได้ ที่นี่คือกฎระเบียบเขาจะ เป๊ะๆ เขาจะไม่ไม่ไม่ อรุ่มอร่วย มีตะไคร้ ตะไคร้ไปฝากเพื่อนที่ทำงานด้วยค่ะ ตะไคร้ ตะไคร้ไปฝากเพื่อนที่ทำงานคนอินเดีย ที่ทำงานจริงๆแล้วจะ ไอ้นี่ไม่ได้ ใส่ตุ้มหูหรือว่าเอ่อใส่ใส่แหวนแต่งงานได้ ใส่ ใส่แหวนแต่งงานได้อย่างเดียวค่ะ แต่ตุ้มหูพวกเครื่องประดับพวก แต่งตัวอะไรจะไม่ได้ จะไม่ได้ แต่อย่างอื่นนะ อย่างอื่นนะ แต่งหน้าแต่งตาเรื่องอย่างนี้ได้ แต่ว่าจะใส่ขนตาปลอมก็ไม่ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ คือเขาจะ เอ่อเขาเขากลัวว่าจะ พวกเครื่องประดับพวกเครื่องสำอางพวกอะไรจะไปตกใส่ในอาหาร เพราะว่า เอ่อแพ็คการบินต่างๆอะค่ะ
สายอาหารค่ะ
แล้วทีเนี้ยเขาก็กลัวว่ามันจะมีอะไรตกไปที่อาหาร เพราะว่าที่นี่เขาจะ กฎระเบียบเยอะ เขาจะ ซีเรียสเรื่องพวก เอ่อ การเป็นอยู่พวกเรื่องอาหารการกินพวกอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่ามีการ complain หรือว่ามีอะไรกันขึ้นมาอะไรเงี้ยมันจะมีปัญหา เขาก็กลัว เขาก็เลยตัดปัญหาก็คือไม่ไม่ไม่อะไรเงี้ย เดี๋ยวติดตามกันนะคะ เดี๋ยวคอยติดตามมานะคะ เดี๋ยวกลับมา บ๊ายบาย เดี๋ยวไปที่ทำงานก่อนค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวก่อนนะ และแล้วเราก็มาถึงที่ทำงานโดยปลอดภัย <laughs> มาถึงแล้วนะคะ มาถึงที่ทำงานแล้ว มาถึงที่ทำงานแล้ว เอ่อ เพิ่งมาถึงลานจอดรถค่ะ กินขนมมาด้วย เดี๋ยวจะให้ดูตรงลานนี้นะคะ เป็นบริเวณลานจอดรถค่ะ ปกติแล้วว่ารถจะจอดเยอะมาก เต็มหมดเลย พนักงานเยอะค่ะ แต่อันเนี้ยช่วงนี้ช่วงโควิด ก็เลยมีทำงาน มีคนมาทำงานน้อย แต่เริ่มมี เริ่มกลับมาทำงานกันแล้วค่ะ เริ่มกลับมาทำงานกันเยอะแล้ว นี่ค่ะ ลานจอดรถ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน ติดตามมานะคะ กำลังขึ้นบันไดอันนี้เป็นแคนทีนโรงอาหารค่ะ โรงอาหาร กับข้าวที่เอามาแล้วก็มาเก็บไว้ตู้เย็นตรงนี้ค่ะโอ้ก็จะมีกาแฟให้กินฟรีนะคะ กดกาแฟกินฟรี นี่ค่ะแคนทีนนะคะ นี่เป็นแคนทีน เป็นโรงอาหาร ไม่มีคนมาเลย ได้กาแฟแล้วแล้วก็ทุกอย่างไว้ในล็อกเกอร์นะคะ ก็เปลี่ยนรองเท้า เปลี่ยนเป็น safety shoe
Wait a minute. Better.
Why you come back? สวยมาก ห้องน้ำ เพิ่งทำเสร็จใหม่เรื่องของเรื่อง สวัสดีค่ะ ตอนนี้เลิกงานแล้ว กำลังจะกลับ กำลังจะกลับบ้าน เลิกงานแล้ว ทริปพาเที่ยวที่ทำงาน <laughs> ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ บายบาย
Brain, and I, you know, the whole.